นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่สำรวจปริมาณน้ำที่บริเวณแก่งสะพือ แหล่งท่องเที่ยวในอำเภอพิบูลมังสาหาร โดยมีดร.สิริมาเมวดี ศิระธนิตรา นายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหาร และนางนภาประดับศรี ประธานชมรมแม่ค้าแก่งสะพือร่วมต้อนรับ และกล่าวรายงานถึงสถานการณ์การท่องเที่ยว ซึ่งในช่วงนี้ลูกค้าที่เดินทางมาท่องเที่ยวลดน้อยลง เนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำมูลยังไม่ลดลง โดยในช่วงหน้าร้อนน้ำจะลดลงมองเห็นแก่งหินอันสวยงาม นักท่องเที่ยวสามารถลงไปเล่นน้ำได้ และตั้งแต่ที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 นักท่องเที่ยวบรรยากาศเงียบเหงา ส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าได้รับผลกระทบขายของฝากและของที่ระลึกได้น้อยลง ซึ่งที่แก่งสะพือจะขึ้นชื่อในเรื่องของฝากที่ต้องซื้อกลับไปคือกล้วยฉาบทอด เผือกทอด หนังกบตากแห้งเป็นต้น นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า การลดระดับน้ำในแม่น้ำมูลลดลงเพื่อให้แก่งสะพือสามารถใช้ในเชิงท่องเที่ยวได้ ปกติทุกปีจะมีการพิจารณาการลดระดับน้ำที่จะไม่กระทบกับการผลิตน้ำประปา เป็นสิ่งที่คณะกรรมการอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูล และให้ทางการประปาทำแผนลดระดับน้ำลงให้เที่ยวได้โดยที่ไม่กระทบเรื่องการผลิตน้ำอุปโภคบริโภคน้ำประปา โดยคณะกรรมการบริหารเขื่อนปากมูลจะต้องมีการพิจารณาทุกด้านอย่างรอบคอบ เห็นใจในทุกอาชีพ ทั้งอาชีพที่แก่งสะพือ เรื่องของการท่องเที่ยว และเรื่องของการใช้น้ำด้วย อยู่ระหว่างการพิจารณาข้อมูล และจะกำหนดได้ว่าจะมีการบริหารจัดการน้ำอย่างไรนอกจากนี้มาตรการในการท่องเที่ยวในจุดสำคัญสำคัญของจังหวัดมาตรการ COVID Free Setting ของสถานที่นั้นต้องมีความเข้มแข็งทั้งเรื่องของผู้ประกอบการ ต้องฉีดวัคซีน ต้องมีหน้ากากอนามัย ต้องมีเจลล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ต้องเคร่งครัดในขณะที่จังหวัดจะต้องมีการคัดกรองด้วย เชื่อว่าบรรยากาศของการท่องเที่ยวหรือบรรยากาศของการซื้อขายจะเดินต่อไปได้ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่จะทำเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการควบคุมโรคอย่างมีวิถีใหม่ เป็นสิ่งที่จังหวัดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งรัดในการดำเนินการในส่วนนี้
ถ้ากรณีในช่วงเดือนมีนาหรือเมษาเนี่ย จะเป็นช่วงที่น้ำจะลดระดับลง แล้วก็ถ้าการที่จะให้ท่องเที่ยวที่แก่งสะพือเนี่ยสามารถเห็นหินโผล่ขึ้นมาได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเนี่ย สามารถดำเนินการได้ไปควบคู่กันเนี่ยโดยที่ไม่กระทบ ในเรื่องของการผลิตน้ำอุปโภคบริโภคน้ำประปาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จังหวัดจะพิจารณาโดยคณะกรรมการการบริหารเขื่อนปากมูล ที่จะต้องมีการพิจารณาทุกด้านอย่างรอบคอบนะครับ เราก็เห็นใจในทุกๆอาชีพนะครับ ทั้งเรื่องของอาชีพที่แก่งสะพือนี้ด้วย เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของแม่ค้าแม่ขาย แล้วก็เรื่องของการใช้น้ำด้วยนะครับ ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาที่ ข้อมูลที่ใกล้ๆกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับ จึงจะ กำหนดได้ว่าจะ มีการบริหารจัดการน้ำอย่างไรครับ ก็ เป็นมาตรการที่ เรียนว่าทางจังหวัดก็ได้ แจ้ง ขอความร่วมมือไปในทุกส่วนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคส่วนการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าจะให้คนมาท่องเที่ยวในจุดสำคัญสำคัญของจังหวัดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมาตรการ COVID free setting ของสถานที่นั้นเนี่ยก็ต้องมีความเข้มแข็งนะครับ ทั้งเรื่องของ ผู้ประกอบการเองต้องฉีดวัคซีนต้องมี หน้ากากอนามัยต้องมีที่ล้างเจลล้างมือแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยก็ต้องเคร่งครัด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จังหวัดได้ แจ้งมาตรการปูพรมไปแล้วนะครับในทุกๆส่วนนะครับ เพื่อที่จะให้มีการดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรการนะครับ และถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าบรรยากาศของการท่องเที่ยว หรือบรรยากาศของ การซื้อขายของเศรษฐกิจฐานรากอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเดินได้นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลครับที่เราจะทำเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการควบคุมโรค แล้วก็อยู่ได้กับโรคโควิด -19 อย่าง มีวิถีใหม่ในการที่จะ อยู่กับโรคโควิด -19 ได้นะครับ โดยปลอดภัยนะครับ คือสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ จังหวัดร่วมกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังเร่งรัดในการดำเนินการส่วนนี้อยู่ครับ